เนื่องในวันพ่อในปีนี้นะคะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับลูกศิษย์ นอกจากการทำหน้าที่ครูแล้วนะคะ อีกหนึ่งบทบาทค่ะยังคงทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับเป็นพ่อคนที่สอง ที่คอยให้คำปรึกษาทุกอย่างกับลูกศิษย์ เพียงหวังให้ลูกศิษย์ทุกคนเป็นคนดีของสังคมค่ะ ไปติดตามรายละเอียดได้ในสกู๊ปพิเศษวันพ่อค่ะ
อาจารย์ประชาสิริริมประพันธ์ ครูชำนาญการพิเศษคศสามโรงเรียนกัลยาณวัฒน์กำลังให้คำปรึกษาและพูดคุยกับลูกศิษย์อย่างเป็นกันเองในระหว่างช่วงพักการเรียนการสอน ซึ่งเป็นกิจวัตรที่ทำเป็นประจำตลอดระยะเวลาที่เข้ารับราชการ อาจารย์ประชาบอกว่าตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา นอกเหนือจากการสอนในห้องเรียนแล้ว เวลาว่างจากการสอนก็มักจะใช้เวลาเพื่อพูดคุยกับลูกศิษย์ซึ่งพร้อมที่จะเป็นได้ทั้งเพื่อนไว้คอยปรับทุกข์ และเป็นดั่งพ่อที่คอยให้คำปรึกษาด้วยความรักและความเมตตา
ผมมีความผูกพันกับเด็กนักเรียนมาก สอนแล้วก็อยากให้เขาได้ ได้ดีนะเป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของพ่อแม่นะ คือสอนแล้วทุกคนนี่มีความผูกพันมากนะเด็กทุกคนน่ารักนะครับ ถึงจะ ถึงจะ ดื้อขนาดไหนเราก็พยายามนะพยายาม ให้เขาฝึกให้เขาเป็นคนดีให้ได้ คนที่ดีอยู่แล้วก็พยายามให้เขาดียิ่งขึ้นนะครับ
ด้วยความสนิทสนมและเป็นกันเองในการพูดคุย จึงทำให้เด็กนักเรียนกล้าที่จะขอคำปรึกษาเมื่อมีปัญหาทั้งในด้านการเรียนและเรื่องส่วนตัว ซึ่งนักเรียนต่างยกให้อาจารย์ประชาเป็นดั่งครูในดวงใจ และพ่อคนที่สองของพวกเขาตลอดมาทุกรุ่น เพราะอาจารย์พร้อมที่จะทุ่มเทในการสอนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และให้ความรักที่จริงใจมาโดยตลอด
ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่ได้เรียนกับคุณครูครับก็ตอนที่ผมอยู่ม สองอะครับคุณครูก็ได้สอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับคุณครูก็สอนรู้เรื่องมากเลยครับคือตรงไหนที่ผมไม่เข้าใจหรือกับเพื่อนๆในห้องผมนะครับผมก็จะมาถามคุณครูคุณครูก็อธิบายอย่างอย่างละเอียดเลยครับก็ทำให้ผมมีความรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นครับ
ก็หนูรู้สึกมีความสุขมากนะคะ ที่ได้เรียนกับอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์เป็นคนใจดีค่ะ อาจารย์ช่วยแนะนำการเรียนการสอนหลาย ๆ อย่างให้กับนักเรียนทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคืออาจารย์ไม่เคยละทิ้งนักเรียนนะคะคืออาจารย์จะให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด้านเอ่อเวลานักเรียน มีปัญหาเรื่องอะไร อาจารย์ก็จะคอยแนะนำนักเรียนแล้วก็ช่วยตักเตือนนักเรียนเวลาดื้อหรือว่าซนอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ประชาเปรียบเหมือนพ่อคนที่สองเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเรื่องแค่ในห้องเรียนที่อาจารย์สอนวิชาคณิตศาสตร์ ทั้งเพิ่มเติมหรือพื้นฐาน อาจารย์ก็จะดูแลเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วย อาจารย์เป็นคนที่รักลูกศิษย์มากค่ะ อาจารย์จะดูแลลูกศิษย์ทุกคนเลยค่ะ หนูก็รักอาจารย์มากค่ะ
อาจารย์นะคะ อาจารย์เป็นครูที่สอนคณิตศาสตร์หนูตอนมสอง และอาจารย์ก็ให้คำปรึกษาทุกเรื่องเกี่ยวกับหนู อาจารย์เปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งของหนู อาจารย์ไม่ได้แค่สอนวิชาความรู้อย่างเดียว อาจารย์ยังสอนวิชาการใช้ชีวิต และวิชาต่างๆให้กับหนูค่ะ
นับเป็นเวลายาวนานร่วม สามสิบ กว่าปีแล้ว ที่อาจารย์ได้มุ่งมั่นในวิชาชีพครูอย่างเต็มกำลัง เพื่อผลิตนักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่งของสังคม และประเทศชาติ ควบคู่กับการทำหน้าที่ของผู้เป็นพ่อที่ดีเสมอมา วิชัยทองจันทร์ถ่ายภาพ Sangyoke เจริญวิพาท ข่าวเคทีวี รายงาน